สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับรอรถอยู่ครับ ตอนนี้ผมรอรถอยู่ครับที่ หน้าสวนชูวิทย์ใกล้ๆสวนชูวิทย์นั่นแหละแต่ข้างๆจะมีธนาคารกรุงเทพด้วยนะครับผม ก็มีรถเมล์ผ่านประมาณ 7 สายด้วยกัน นะครับ ก็มี 2 25 40 48 501 508 แล้วก็ 511 โดยที่ 2 กับ 511 เป็นพวกเดียวกันครับ คือจะวิ่งไปเรื่อยๆจนถึงแยกราชประสงค์แล้วเลี้ยวขวาผ่านเซ็นทรัลเวิลด์ นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายที่ผ่านแพลทินัมผ่านประตูน้ำหรือว่ากิ่งเพชรอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ 25 40 48 501 508 โอเค มี 25 กับ 40 501 เป็นอีกพวกหนึ่งนะ ก็คือวิ่งไปทาง โรงพยาบาลตำรวจเหมือนกันสยามเหมือนกัน แต่ว่าจะเลี้ยวซ้ายตรง แยกสี่แยกปทุมวันนะครับ เลี้ยวเพื่อไป จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็ เลี้ยวขวาตรงสามย่านมิตรทาวน์เหมือนกันอีกเลี้ยวขวาเพื่อไปหัวลำโพง แนวนั้นนะครับ แล้วก็ 40 นี่ก็ไปถึงฝั่งธนกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วน 48 กับ 508 นี่ก็เป็นพวกเดียวกันอีก นะครับ ก็คือวิ่งไปทางเทพศิรินทร์ ประมาณนั้นนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็คือผ่านสนามกีฬาแห่งชาติก่อน ครับ โอเค ถ้า มีป้ายรถเมล์ป้ายที่ไหนเด็ดๆอีกแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ แต่วันนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการรอรถอยู่นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ